อันนี้กันนี่โซะเขาว่ามันอย่างวะสองโลนะ เล่งนะฟันกันเอาเว้ย
ตอน
กินเจ้านะ
นี่ โอ้มันเต่าแหละคนละล้านอันนี้เฮ้ย นี่ไหนมั่วดอก
เนี่ย
นี่โอ้เฮ้ยหรอ
บ้าน
เนี่ยเขาว่าลู่ล้ำลู่ล้ำนะกะ
บ้านป้าออนนี่ก่ะ
ดอก
เนี่ยครับอืมเนี่ย
อ๋อ
ตรงไหนนะ
ดอก
บ้านไม่ดาเนี่ยครับ
นี่
ด้านไหน
เนี่ยไปบ้านเนี่ย
กะ
นะขายอะ
แล้วก็นี่อย่างก็
อ๋อ
เปิด
ด้านนี่อย่างก็เขาห้องมันลืมไหมกะ
เปิดร้านน้อยเหรอ
อีลิง
โอ้ นั่นใจเหมือนแก้วหนานวลนะไอ้
เปิดเปิดร้านขายอี
นี่
ครับ
ใช่
มีมี
คือตี
มีคนเล่ง
ที่
ศาลาน้อยข้างร้านมันกะ
มีอ่ะมีอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเถอะมีก็หอมดอง
ลุงอ่ะลุงได้จุ่มอ่ะเนี่ย
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ผูก
ของพอเล่งจุ่มกะ
มันผูกอุดหนุน
ครับแบบนั่น
โอ้
ล้ำละ
สุดยอดสุดยอด
เยอะเลย
กินพอนะนี่ก็ไปแวะซื้อได้เดี๋ยวมากินบ้าน
โอ้ พอแล้ว นี่กะ
ไป
พอแล้ว
หนาว
เออไปแต่
อืม
อย่าง
ว่าตัวตัว
ดอก
ตันอย่างละป้าอีบะ
ปอมดอ่ะ
จ้ะ
มดกำเดียวน่ะ
พออ่ะมันหวานมันหวานอ่ะ
อ๋อ
ซอที่พอนี้เนี่ย โอ้ชอบไปขว้างเนอะ
โอ้โหอ่ะ
น้ำหอมท้องนะมันเอาน้ำตาลใส่สองจ้อนมาเนาะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยกะ
คืออ่ะ
ครับ
ขอ
อืม
อันนี้เอาไว้ก่อน
อย่างที่ล่ำลือน้ำมันแหลม
มัก
ใช่ไหม หนาวเกินอ่ะมึงเย็นอ่ะ
ยืนสั่นดึงดึงด้วยเนี่ย
โอ้ โหพอเล่งเขาสั้นวะนะ อืมแล้วไปไหน
ลมเป็นลม
ตัวน้อยน่ะ
ว่ามาติดเราอีกแล้ว
อืมตายอ่ะ
แหลม เขาเลยเขาติดเราก็บอก
ดอก เอี้ยเนอะซอเนอะเอาล็อก
ไอ้จุ
งุยอ่ะงุยมซอเหรออันนี้เขาห้องมันอย่างเหรอ
เนี่ย
มันลืมมันลืมอ๋อ อ๋อใส่ บุก
หนาวนี่
มาไอ้แช่
บุก
ครับเออ
อ๋อ
ไอ้ดอมใส่ไอ้ดอม
ลองใช่หนาว
อ๋อใส่จะหืมซอเนี่ย
เมย์แต่มันจะอยู่บ้านนี่อ่ะ
โอ้โหเขาล็อก
เดี๋ยวกำลังมานะครับ
งาจ้ะ
นั่นนั่น
เจ้าบอลมามีกับคนถาม
เออ
มา
ซอยพอนะซอคือพอพอเรียกอย่างนี้นะ
คนละเอาสองสามคนละ มีเอาเบียร์
เอาเด้อพอละ
เดี๋ยวมันซื้อเบียร์
เดี๋ยวมามาเบียร์หนาวเหมือนกันเลย
เนี่ย
เออ
หนาว
กระป๋อง
จะหนาวเหมือนกันเนี่ย
เอาบุกว่ะ
มันหลับ
เนี่ยซอมันอย่างนี้เนี่ย
ผมเป็นมักมักหลับอะไรซึ่งแก
อืมอืม
ลาบกินมัน